ประเด็นที่ผมจะอภิปรายนะครับก็แน่นอนนะครับเอ่อเรื่องของหลักการและเหตุผลนะครับของร่างตัวนี้นะครับโดยเฉพาะเหตุผลที่อารัมภบทมาเป็นทั้งสามร่างที่ที่ทางสสเนี่ยครับรับมานะครับไม่ว่าจะเป็นการมุมมองต่อเรื่องของความขัดแย้งนะครับท่านประธานครับทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะครับมันยังทำให้คนที่เป็นผู้ทั้งผู้ชุมนุมผู้ที่แสดงออกทางการเมืองต่างๆที่ถูกดำเนินคดีหรืออยู่ในระหว่างดำเนินคดีเนี่ยฮะในมุมมองของร่างทั้งสามร่างเนี่ยฮะแม้กระทั่งแม้ว่าจะไม่รับสองร่าง ที่ที่ตกไปนะครับทั้งสามร่างเนี่ยมองในเหตุผลเหมือนกันครับคล้ายๆกันนะครับผม สรุปมานะครับหนึ่งก็คือไม่ได้มองประชาชนผู้ที่แสดงความคิดเห็นหรือว่าออกมาชุมนุมทางการเมืองหรือแสดงออกทางการเมืองหรือแสดงความคิดเห็นทางการเมืองต่างๆว่าเป็นคนที่มีเจตนาชั่วร้ายสองนะฮะไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวสามหากแต่ เป็นการแสดงออกเพื่อแสดงออกทางการเมืองและเรียกร้องต่อรัฐแล้วก็สี่นะครับ เหตุผลจึงทำให้ต้องมีการเอ่อเหตุผลความจำเป็นในการที่ ออกพรบนี้ออกมาเพื่อให้โอกาสกับประชาชนและสังคมกลับมาสู่อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและปรองดองต่อไปนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าโดยหลักการเนี่ยฮะมันแปลว่าเรามองว่าประชาชนนะฮะ ต่างๆนานาเหล่านั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเธอนะครับออกมานะครับเป็นปฏิกิริยาจากรัฐนะฮะปฏิกิริยาจากการใช้อำนาจรัฐไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลที่มาจากพลเรือนหรือรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารทั้งสิ้นและแน่นอนครับเขาเหล่านั้นนะฮะหลายคนสูญเสียอิสรภาพหลายคนสูญเสียบางคนอาจจะไม่ได้เดินดำเนินคดีครับสูญเสียชีวิตไปด้วยแล้วด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อให้ได้มากลับมาซึ่งระบอบการปกครองปกติของเราเพื่อให้ได้มาซึ่งสภาที่เรากำลังพิจารณาร่างพรบนี้เนี่ยแหละครับ เขาเหล่านั้นคือหลายคนก็คือคนที่พยายามเรียกร้องให้สังคมกลับคืนมาสู่สถานการณ์ปกตินะครับดังนั้นเขาเหล่านั้นก็อย่างที่เหตุผลทั้งสามร่างระบุว่าเขาไม่ได้มีเจตนาเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเขาไม่ได้มีเจตนาเพื่อ หวังผลเพียงแค่เรื่องของ เฉพาะส่วนตัวหรือมีเจตนาร้ายแต่มีเจตนา กระทำการไปเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาตินะฮะโดยความหวังดีทั้งสิ้นแม้ว่าวิธีการอาจจะถูกตีตาในห้วงเวลาหนึ่งหนึ่งห้วงเวลานั้นหรือโดยกฎหมายที่เป็นอยู่นะฮะว่าเป็นความผิดท่านประธานครับ ในบรรดาความผิดทั้งหมดในบัญชีแนบท้ายทั้งหมดนะฮะมีหลายมาตรามากนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่หายไปนะครับก็คือมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมันเลยทำให้ร่างนี้นะครับเหมือนกับถูกทิ้งคนกลุ่มนี้ไว้ข้างหลังครับท่านประธาน ไม่แน่ใจสไลด์ ครับผมอยากจะต้องขออภัยตัวเล็กตัวมันเล็กแต่ผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับคือเทียบกับคดีนะครับและ สัดส่วนความได้สัดส่วนของโทษหรือว่าน้ำหนักของพฤติกรรมนะฮะถ้าหากว่าเราคำนึงถึงความมั่นคงจริงๆนะครับคำนึงถึงความมั่นคงจริงอยากจะให้เทียบกับสิ่งที่ได้รับการนิรโทษที่อยู่ในบัญชีแนบท้ายผมก็ไม่ได้ว่าเป็นเรื่องผิดเพราะบางคดีนะครับเป็นการฟ้องในลักษณะของเชิงกลั่นแกล้งและบางคดีเป็นการฟ้องแบบสุ่มๆแบบยัดเข้าไปนะฮะให้เป็นคดีร้ายแรงนะช่วงเวลาที่มีการชุมนุมทางการเมืองนะครับดังนั้นผมคิดว่าแต่ว่าข้อหาแต่ว่าน้ำหนักและโทษนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามันไม่ไม่สมดุลกันในขณะที่มาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ได้รับการนิรโทษแต่กฎหมายแต่มาตราเหล่านี้ได้รับการนิรโทษผมยกตัวอย่างเช่นนะฮะ ฐานความผิดเกี่ยวกับกบฏนะครับ ตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสามนะครับรวมถึงเรื่องของการตระเตรียมด้วยตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับอันนี้สำหรับหนึ่งร้อยสิบสามเนี่ยต้องระวังโทษนะครับประหารชีวิตเลยนะครับถึงจำคุกตลอดชีวิตนะหรือแม้กระทั่งฐานความผิดเกี่ยวกับก่อการร้ายนะครับตามมาตราที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับหนึ่งนะครับ และหนึ่งร้อยสามสิบห้าทับสองเนี่ยก็เป็นการความผิดหรือการกระทำเนี่ยฮะที่อาจจะกระทบต่อ รัฐหรือสาธารณชนมากกว่าถ้าเปรียบเทียบกับมาตราบางบางคนเนี่ยเพียงแค่โพสต์นะฮะ เฟซบุ๊ก และคนเห็นจำกัดจำเขียจำกัดมากด้วยนะครับแต่ถูกดำเนินคดีนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าความน้ำหนักความได้สัดส่วนเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันถึงท่านนึกไม่ออกนะครับสำหรับคดีบางคดีที่เป็นคดีร้ายแรงอย่างเช่นไป ต้องขออภัยที่ยกถึงอย่างเช่นไปปิดสนามบินหรือไปปิด คูหาการเลือกตั้งเนี่ยครับมันทำให้ผู้ที่จะไปใช้สิทธิ์ก็ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้แล้วก็ความรุนแรงที่เกิดขึ้นน่ะมันแรงกว่าด้วยซ้ำไปแต่ก็ยังได้รับการนิรโทษตามบัญชีแนบท้ายซึ่งผมไม่ได้คัดค้านนะครับผมเห็นด้วยนะครับทีนี้ถ้าไปดูในอดีตนะครับท่านประธานครับ บางคนบอกว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยไม่เคยได้รับการนิรโทษเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ว่าเนื่องมีมีนโยบายที่หกสิบหกทับสองสามที่พูดกันอยู่นะครับอันนั้นอันหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับท่านประธานครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ระหว่างวันที่สี่ ถึงวันที่หกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับซึ่งออกในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับก็นิรโทษนะครับให้การกระทำความผิดกฎหมาย ก็ให้ผู้กระทำความผิดพ้นจากความผิดและไม่ต้องรับโทษโดยสิ้นเชิงนี่ก็เป็นการนิรโทษในในบรรดานักศึกษาเหล่านั้นมีคนที่โดนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยนะครับดังนั้นถ้าหากว่ากลับไปในอดีตก็มีการนิรโทษตรงนี้นะครับซึ่งสถานการณ์การเมืองตรงนั้นนะฮะท่านประธานก็น่าจะทราบดีนะครับว่าเราอยู่ช่วงนั้นอยู่ในยุคสงครามเย็นนะครับเรียกว่าหนักกว่าปัจจุบันด้วยซ้ำไปก็ยังนิรโทษกับเรื่องนี้ถ้าอิงตามบริบทสถานการณ์แล้วนะครับผมคิดว่านะฮะปัจจุบัน คลี่คลายกว่ามากนะครับ อีกประการหนึ่งอีกคนอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่ได้รับการนิรโทษแน่นอนเลยก็คือคณะที่ก่อการรัฐประหารหรือยึดอำนาจนะครับอันนี้ก็ถ้าหากว่าตีว่าเป็นความผิดก็เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสาม แต่ว่าก็ได้รับการนิรโทษโดย ผู้ที่ก่อการเองนะครับทีนี้ ก็ อีกประการหนึ่งนะครับท่านประธานครับคือมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันมีความเป็นการเมืองในการบังคับคดีด้วยนะครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าถ้าหากว่าย้อนกลับไปนะฮะวันที่สิบห้ามิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามต้องพูดถึงเพราะเป็นสาระสำคัญในการพิจารณาว่าเป็นการเมืองของการบังคับคดีหรือการดำเนินคดีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม วันที่สิบห้ามิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามพูดถึงสาเหตุของการไม่ใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองถ้าย้อนกลับไปในห่วงเวลานั้นน่ะก็จะมีการที่จะไม่ใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองในการดำเนินคดีมาห่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ว่าช่วงหลังจากนั้นมันอาจจะมีการชุมนุมมีการเรียกร้องของกลุ่มเยาวชนอะไรต่างๆนะครับจนกระทั่งวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามพลเอกประยุทธ์ก็พูดว่าจะใช้ทุกมาตราในการดำเนินคดีกับผู้ที่มาชุมนุมทางการเมืองหรือแสดงออกทางการเมืองในห่วงเวลานั้น คดีตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็กลับมานะครับดำเนินคดีนะครับทีนี้เมื่อย้อนกลับไปหลักการเมื่อย้อนกลับไปปรัชญาของการนิรโทษกรรมอย่างที่ผมพูดมาสักครู่ในเหตุผลถ้าไปเจาะจริงๆเนี่ยหลักการก็คือมองว่าประชาชนเหล่านั้นเป็นผู้ที่เป็นปฏิกิริยาจากการกระทำของรัฐในห้วงเวลานั้นๆต้องเรียนว่าท่านประธานครับว่าในห้วงเวลาก่อนหน้าที่จะมีการชุมนุมแสดงออกทางการเมืองหรือการดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่เยอะเนี่ยครับมันมีนัยยะสำคัญก็คือมีการออกกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับ จะต้องพูดตรงไปตรงมาก็คือพระราชอำนาจครับไม่ได้เป็นพรบว่าว่าด้วยเรื่องของการจัดระเบียบส่วนราชการในพระองค์นะครับในปีหกสิบนะครับเรื่องของพรบสงฆ์เรื่องของพรบทรัพย์สินฝ่ายมหากษัตริย์ต่างๆนะครับในห้วงเวลานั้นมีการออกกฎหมายหลายฉบับซึ่งถ้าพูดถึงปฏิกิริยาของประชาชนต่อการออกกฎหมายซึ่งจะกระทบต่อสาธารณะเนี่ยก็เขามีสิทธิ์ที่จะแสดงออกต่างๆเหล่านั้นดังนั้นผมจึงคิดว่านะมาตราหนึ่งร้อยสองเนี่ยฮะถ้าดูจากหลักการดูเหตุผลต่างๆเนี่ยควรจะถูกรวมอยู่ใน เอ่อเมื่อเปรียบเมื่อเปรียบเทียบแล้วควรจะอยู่ในในในการนิรโทษกรรมครั้งนี้ด้วยอีกอันนึงนะครับท่านประธานครับประเด็นสุดท้ายแล้วครับที่หายไปจากร่างที่ สภา รับในวาระแรกนะครับทั้งโดยเฉพาะร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติที่เสนอนะครับมีมาตรการของอำนาจของหน้าที่ของคณะกรรมการสร้างเสริมสังคมสันติสุขนะครับในมาตราห้าอนุสี่นะครับที่ระบุถึงเรื่องของการหาเรื่องของมาตรการกำหนดมาตรการเยียวยาแก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะครับแต่พอเป็นร่างที่ออกมาจากสภาผู้แทนราษฎรในวาระสามเนี่ยกลับไม่มีมาตรการตรงนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดมองว่าความรุนแรงบางคนเนี่ยฮะบางคน ติดคุกไปแล้วนะครับแล้วก็ออกไปจากคุกแล้วด้วยนะครับถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปแล้วนิรโทษบางคนยังไม่ยังไม่ได้ถูกดำเนินถูกดำเนินคดีแต่ยังไม่ถูกลงโทษเลยนะครับแต่ว่าได้รับการนิรโทษกรรมในขณะที่บางคนเนี่ยติดคุกและออกจากคุกมาแล้วนะครับผมคิดว่าคนเหล่านั้นที่ถูกพรากจากเสรีภาพไปเนี่ยฮะก็ควรจะได้รับการเยียวยาด้วยนะครับก็เลยอยากจะพิจารณาหลักการตามพรบเดิมที่เป็นร่างของรวมพรรครวมไทยสร้างชาติในการพิจารณาการเยียวยาเข้ามาในในในชั้นนี้ด้วยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ